อำเภอบ้านโฮ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตการปกครองข้างเคียงคือ อำเภอเมืองอยู่ทางทิศเหนือ อำเภอป่าซางและอำเภอแม่ทาอยู่ทางทิศตะวันออก อำเภอทุ่งหัวช้าง อำเภอลี้และอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่อยู่ทางทิศใต้ สุดท้ายคืออำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อยู่ทางทิศตะวันตก สภาพภูมิอากาศของอำเภอบ้านโฮ่งมีทั้งหมด 3 ฤดู คือฤดูร้อนในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม และฤดูหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไป อำเภอบ้านโฮ่งมีแม่น้ำไหลผ่านสองสาย คือแม่น้ำลี้ที่ไหลผ่านกลางอำเภอ และแม่น้ำปิงที่ไหลผ่านจากเชียงใหม่ ทางทิศตะวันตกของอำเภอที่ตำบลหนองปลาสวาย พื้นที่ของอำเภอบ้านโฮ่งรองรับด้วยหินตะกอนของมหายุคลีโอโซอิก ซึ่งประกอบด้วยหินปูน หินดินดาน ยุคออโตวิเชียนตอนกลาง ประมาณ 470-458 ล้านปีก่อน หินทราย หินดินดาน หินเซิร์ตของยุคไซลูเรียนดีโวเนียน ประมาณ 440-390 ล้านปีก่อน หินดินดาน หินทราย ยุคคาร์บอนิฟอรัสตอนต้น ประมาณ 358-323 ล้านปีก่อน และหินดินดาน หินทราย หินปูน ยุคเพอร์เมียนตอนต้น ประมาณ 298-270 ล้านปีก่อน ทั้งนี้หินตะกอนดังกล่าวถูกหินอัคนีกลุ่มหินแกรนิตแทรกกันขึ้นมาในยุคไทรแอสซิกตอนต้น ประมาณ 251-240 ล้านปีก่อน จึงทำให้เกิดการแปรสภาพของหินตะกอน บางบริเวณกลายเป็นหินแปร เช่น หินอ่อน หินฟิลไลต์ หินแคลซิลิเกต ต่อมาในยุคนีโอจีน ประมาณ 23-6 ล้านปีก่อน เกิดการทรุดตัวของแผ่นเปลือกโลกบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย จึงทำให้เกิดภูเขาบริเวณขอบแอ่ง เกิดการแตกในมวลหิน และเกิดที่ราบระหว่างหุบเขา ต่อมาจึงเกิดการก่อนของภูเขาทำให้ตะกอนกรวดทรายถูกพัดพามาทับถมบริเวณเชิงเขา เกิดธารน้ำไหลผ่าน พัดพาเอาตะกอนกรวดทรายมาทับถมบริเวณที่ราบระหว่างหุบเขา ธารน้ำไหลกวัดแกว่งและวิวัฒนาการกลายเป็นแม่น้ำลี้และที่ราบลุ่มแม่น้ำลี้ในปัจจุบัน แหล่งถลุงเหล็กบ้านป่าป่วย ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่การปกครองหมู่ 3 บ้านป่าป่วย ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ความสูง 360 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ตัวแหล่งตั้งอยู่ที่ลาดเชิงเขาดอยกาญ อยู่ห่างจากห้วยกาญ ซึ่งไหลผ่านทางด้านทิศเหนือประมาณ 100 เมตร ปัจจุบันถูกไถปรับทำเกษตรกรรมเป็นสวนมะม่วง แต่ยังเว้นพื้นที่เนินเตาถลุงไว้ จึงทำให้แหล่งมีความเสียหายเพียงบางส่วนเท่านั้น การสำรวจทางโบราณคดี พบเนินดินกิจกรรมถลุงเหล็กขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางเนินประมาณ 30 เมตร ปรากฏหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงร่องรอยการถลุงโลหะของมนุษย์ในอดีต ประกอบด้วย 1. ชิ้นส่วนตะกรันจากการถลุงเหล็กขนาดใหญ่ และชิ้นส่วนตะกรันที่ถูกย่อยเป็นขนาดเล็ก 2. ชิ้นส่วนผนังเตาถลุงขนาดใหญ่ และ 3. เครื่องมือแกนหินและเครื่องมือสะเก็ดหิน โครงการสถานีสูบน้ำไฟฟ้าหนองปลาสวาย ที่บ้านหนองปลาสวาย เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2523 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเขียวตอนล่าง ที่บ้านหนองศูนย์ เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2527 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหนองศูนย์ ที่บ้านหนองศูนย์ เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2527 โครงการอ่างเก็บน้ำหนองปลาสวาย ที่บ้านหนองปลาสวาย เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2527 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตึง ที่บ้านปากทางม่วงโตน เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2532 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหินฝน ที่บ้านดอยก้อม เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2536 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยป่วง ที่บ้านปากทางม่วงโตน เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2536 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแทง ที่บ้านห้วยแทงใต้ เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2536 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยฝาง ที่บ้านปากทางม่วงโตน เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2536 โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านเหล่ายาว ที่บ้านเหล่ายาวเหนือ เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2536 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำดิบ ที่บ้านห้วยน้ำดิบ เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2546 โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านดอยก้อม ที่บ้านดอยก้อม เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2546 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเดื่อ พร้อมระบบส่งน้ำ ที่บ้านดอยก้อม เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2547 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปางค่า ที่บ้านห้วยปางค่า เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2548 โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโทกพร้อมระบบส่งน้ำ ที่บ้านห้วยโทก เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี พ.ศ. 2552